เมืองไฮเทคโนโลยีอันดับห้าของโลก นครเซี่ยงไฮ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว สวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เสียงหาย เสียงหายแมงขออนุญาตปิดแล้วเปิดใหม่เนาะอ่ะเข้ามาค่ะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อังจะพาไปรู้จักนะเซี่ยงไฮ้ค่ะเนาะเมืองแห่งไฮเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นปารีสแห่งตะวันออกตาปารีสแห่งตะวันออกนะคะแม่ก็มีโปรแกรมเนาะโปรแกรมท่องเที่ยวเซี่ยงไฮ้นะ ตอนนี้ค่ะแนะนำอยู่สองโปรแกรมอ่ะเซี่ยงไฮ้หาดไว้ทาน อันนี้อันนี้คือตัวนี้นะคะ ราคา หนึ่งเก้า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  สำหรับท่านใดที่สนใจจะไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้นะคะ และอีกโปรแกรมหนึ่งค่ะ อีกโปรแกรมหนึ่งเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์นะเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์ราคาเริ่มต้น สองหนึ่งเก้าเก้าเก้า เซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์ในส่วนของดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้นะคะ ถือว่าใหญ่เป็นอันดับสองนะคะ ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกรองจากนะคะของอเมริกานะคะ แล้วมีพื้นที่ใหญ่ มากกว่าดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงสามเท่านะใหญ่กว่าดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงสามเท่า แล้วเรารู้ข้อมูลขนาดนี้อยากจะไปไหมคะ อยากไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้ไหมคะนะอลังการงานสร้างมากๆ แม่งถามนิดนึงได้ยินเสียงแม่อังชัดอยู่ใช่ไหมคะ ได้ยินเสียงชัดกดเลขห้าให้หน่อยค่ะ อ่ะขอขออนุญาต test หน่อย test เสียงหน่อย ได้ยินเสียงชัดกดเลขห้าให้แม่